เอ้ยขับรถเอาน้องซ้อนอ่ะออมเล็ตขับดีๆนะระวังล้มอ่ะทำไมขับเฉียวไปเฉียวมาอย่างนั้นนะออมเล็ตดิโอ้โหอันตราย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยขับรถภาษาอะไรเนี่ย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เฮ้ยเอาลูกโป่งมาหลอกเด็ก คลิปเก่าๆ ใครๆเขาก็เคยดู เดี๋ยวเราจะแกล้งคืนให้เข็ด ทั้งพ่อเอ็มกับแม่อูเลยเดี๋ยวจะโดน จะไปต้องช่วยพี่นะ โอเค ซ้อนหลังพี่เลย เดี๋ยวเราแกล้งรถล้มกัน โอเค
เฮ้ย ทีนี้แกล้งยากแกล้งลูกก็ไม่สำเร็จ เซ็งเลย เอ้ยขับรถเอาน้องซ้อนอ่ะออมเล็ตขับดีๆนะระวังล้มอ่ะทำไมขับเฉียวไปเฉียวมาอย่างนั้นนะออมเล็ตดิโอ้โหอันตรายจริงๆเลย
น้องแกล้งนั่งตรงนี้เฌอเบ็ทเดี๋ยวพวกเรามาช่วยกันร้องกันนะ โอ๊ยช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครร้องวะเสียงออมเล็ตนี่วะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยขับรถภาษาอะไรเนี่ย โอ้ย เฌอเบ็ทเป็นไรไหมลูก โอ้ยเจ็บไหมอะ โอ้ยโอ้ยเจ็บไหมลูก โอ้ย โอ้ย ออมเล็ตโอ้ยโอ้โห ออมเล็ตเป็นไรไหมอะโอ้ย ออมเล็ต โอ้ยทำไมขับรถอย่างนี้อะ เจ็บตรงไหนอะ
พี่ออเรน
เอา เอาไม่เห็นมีแผลเลยอะ ไหนอะแผลอะ ล้มจริงปะเนี่ย ไอออมเล็ต แกล้งอีกแล้วใช่ไหม
ก็พ่อเอ็มแกล้งออมเล็ตก่อนไง
โอ้ยโดนลูกหลอกอีกแล้ว แสบจริงๆนะเฌอเบ็ทเดี๋ยวนี้หัดโกหกนะเนี่ยฮะมานี่เลย มานี่เลยทั้งคู่มาเลยมาเลย ตอนนี้ก็เริ่มเปิดเทอมแล้วยอดวิวก็ตกแล้วช่องเด็กรายได้ก็น้อยแถมยังติดเหลืองคลิปเหล่านั้นเราไม่ได้รายได้เลยครับแต่ว่าพ่อเอ็มอ่ะจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าขึ้นมาแบรนด์หนึ่งคือชื่อแบรนด์ว่าออมเล็ตซึ่งก็คือเสื้อผ้าที่เด็กๆใส่อยู่นะครับและชุดของเราก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีเริ่มต้นด้วยสีชมพู สีเขียว นี่ก็คือสีเขียวนะครับได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยนะที่สำคัญมี hood ด้วยใส่ hood แล้วก็มีสีโอรส สีโอรสนะครับ แล้วก็มีสีฟ้า ราคาเพียงชุดละ สองร้อย บาท รวมค่าส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ